ถ้าคุณอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีนะครับ ผมอยากให้คุณฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าถ้าผมสามารถย้อนเวลากลับไปในช่วงที่ผมอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีได้นะครับ นี่คือบทเรียนที่สำคัญสุดๆในชีวิตนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ อย่าเชื่อเพื่อนหรือคนรอบตัวมากเกินไปนะครับ เพื่อนหรือคนรอบตัวคุณเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ บางคนถ้าได้อยู่ในสังคมที่ดี มีเพื่อนพาไปเรียน พาไปสร้างอนาคต อันนี้ดีครับเชื่อได้นะ แต่ถ้าคนไหนนะครับที่มีเพื่อนไม่ค่อยดีนะครับ ชอบพาไปทำสิ่งไม่ดีนะครับ เช่น พาไปท้าตีท้าต่อยนะครับ เฮ้ย ไปต่อยกับไอ้นั่นดิ จะได้ได้รับการยอมรับ เฮ้ย ต่อยมันเลย ไอ้เนี่ย เดี๋ยว ไอ้คนที่คุณชอบอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาชอบ คือถ้ามีเพื่อนแบบเนี้ยไม่ต้องไปเชื่อมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอายุ สิบสามถึงสิบแปด นะครับ มันเป็นช่วงวัยรุ่นเลือดร้อน ชอบตามเพื่อน ชอบเชื่อเพื่อน บางอย่างอย่าไปเชื่อเพื่อนมากจนเกินไปนะครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณเชื่อเพื่อนมากจนเกินไปเนี่ย บางคนชีวิตพังนะครับ บางคนอาจจะไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี อย่าเชื่อเพื่อนมากจนเกินไปนะครับผม ข้อที่สองนะครับ อย่าเลือกเรียนตามเพื่อนนะครับ เวลาที่คุณจะเลือกสายเรียนเนี่ยอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็แน่นอนเนาะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเลือกเรียนม.ปลายนะครับ บางคนอาจจะเลือกปวช ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะเลือกเรียนอะไรสักอย่างอ่ะ คุณอย่าเลือกตามเพื่อน เพราะถ้าคุณเลือกเรียนมาแล้วมันไม่ใช่เนี่ย ชีวิตคุณเสียเวลาไปฟรีๆเยอะมากนะครับ และเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ดังนั้นเนี่ยอย่าเลือกเรียนตามเพื่อนเด็ดขาดนะครับ เลือกเรียนในสิ่งที่คุณชอบ เลือกเรียนในสิ่งที่คุณเชื่อ เลือกเรียนในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณมากที่สุดนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของสถาบันอ่ะ บางคนอาจจะเลือกเรียนม.ปลายแล้วเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปสอบตามเพื่อนนะครับ อย่าตามเพื่อน ให้คุณเลือกไปเรียนในที่ที่คุณอยากจะไปสอบอ่ะ เช่นสมมติคุณอยากเรียนโรงเรียน A นะครับ แต่เพื่อนคุณอยากไปเรียนโรงเรียน B คุณก็ไปเรียนโรงเรียน A ก็ได้นะครับ ไปสอบในโรงเรียนนั้นก็ได้นะ อย่าตามเพื่อน เพราะถ้าเป็นเพื่อนแท้กันเนี่ย ต่อให้เรียนคนละสถาบัน ต่อให้เรียนคนละสาย ยังไงเนี่ย ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ยังสามารถติดต่อกันได้ ยิ่งยุคนี้นะครับ มีโซเชียลมีเดีย ดังนั้นเนี่ยพอมันมีโซเชียลมีเดียเนี่ยผมพูดเลยนะครับว่าการติดต่อกันมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยผมแล้ว ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยเลือกเรียนตามที่ใจคุณปรารถนานะครับผม ข้อที่สามนะครับ การเลือกเพื่อนสำคัญที่สุดในวัยนี้ ถ้าเลือกเพื่อนดีนะครับ พากันไปเรียน พากันไปติว พากันไปสร้างอนาคต ชีวิตคุณมีแต่รุ่งครับ แต่ถ้าคุณเลือกเจอแต่เพื่อนที่แบบพาไปทำสิ่งที่ไม่ใช่นะฮะ ยิ่งบางคนเนี่ยชวนคุณไปลองอบายมุข เฮ้ยลองหน่อยดิ ไม่ติดหรอก เฮ้ยครั้งเดียวเอง ไม่มีใครติดหรอก จะบอกให้ถ้าคุณเจอเพื่อนแบบนี้ชีวิตพังกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ให้ระมัดระวังไอ้คำว่าไม่ติดหรอก เพราะครั้งแรกอะอาจจะไม่ติด แต่ถ้าเป็นครั้งสองครั้งสามเนี่ยบอกเลยว่ายาก เผลอๆเพื่อนเหล่านี้เขามีรายได้จากอบายมุขที่เขาเอามาให้คุณลองด้วย ระมัดระวังให้ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่อายุ สิบสามถึงสิบแปด เลือกเพื่อนให้ดีที่สุด เพื่อนที่ดีไม่จำเป็นต้องเท่ เพื่อนที่ดีไม่จำเป็นต้องโก้ เพื่อนที่ดีไม่จำเป็นต้องทำแต่เรื่องไม่ดีนะครับ เพื่อนที่ดีคือคนที่ชวนกันไปเรียน ชวนกันไปสร้างอนาคต ชวนกันไปหารายได้เสริมที่ถูกกฎหมาย อ่ะ เดี๋ยวนี้เด็กยุคใหม่เก่งมากนะครับ บางคนเป็นนายหน้า TikTok มีรายได้มากมาย บางคนมาทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์มีชื่อเสียง บางคนมาทำเพจทำช่องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เด็กยุคนี้เก่งมากนะครับ ดังนั้นเลือกเพื่อนแบบนี้ เพื่อนแบบนี้อาจจะไม่ได้หวือหวา ไม่ได้เท่ ไม่ได้ชวนคุณไปต่อยตี อาจจะไม่ได้มีคนกรี๊ดกราดมากมาย แต่เขามีอนาคต เลือกเพื่อนให้ดีครับ ข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ รีบเรียนรู้ทักษะด้านภาษา ภาษาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความเก่ง ผมเห็นด้วย แต่ถ้าคุณเป็นภาษาอังกฤษ อย่างน้อยคุณเป็นภาษาอังกฤษ คุณจะสามารถหาข้อมูลต่างๆ ได้เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ โลกนี้ข้อมูลเจ๋งๆ ข้อมูลดีๆ ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ ผมกล้าพูดคำนี้เลย แม้แต่การใช้ เอ ไอ อ่ะเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ยุคนี้รู้จัก ChatGPT คุณเชื่อป่ะ คุณใช้ ChatGPT เป็นภาษาอังกฤษได้นะ คุณได้เปรียบมากแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ฝึกภาษาอังกฤษ อย่างน้อยคุณควรจะพอได้พื้นฐาน อาจจะไม่ต้องเก่งมาก แต่คุณควรจะได้พื้นฐาน แต่ถ้าคุณเก่งเลยยิ่งดีกับตัวคุณเองนะครับ ภาษาจะเป็นสิ่งที่คุณเอาไปต่อยอดกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ ยิ่งเด็กสมัยนี้หลายคนชอบไปสอบชิงทุนเมืองนอก ชอบไป หางานเมืองนอกดีนะครับ คุณต้องได้ภาษาอังกฤษอย่างน้อยๆเป็นอย่างน้อยนะครับ หรือบางคนอย่างเงี้ยยุคนี้ได้ สามสี่ ภาษา ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วครับ ดังนั้นเนี่ย คุณควรจะได้ภาษานะครับ ถ้าผมย้อนเวลากลับไปตอนที่อายุ สิบสาม สิบแปด ผมจะรีบฝึกภาษาอังกฤษให้ไวที่สุดนะครับ เผลอๆอาจจะฝึกก่อนนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ข้อที่ห้าครับ ข้อสุดท้าย เริ่มทำออนไลน์ให้เร็วที่สุด ทำไมผมพูดแบบนี้ ผมเคยอ่านบทความหนึ่ง นะครับ แล้วก็เคยไปฟังในหลายๆสัมมนาแล้วก็หลายๆที่เลย เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย ว่ามีบุคคลชื่อดังของโลกท่านหนึ่งนะครับ พูดประมาณว่าถ้าในอนาคตเนี่ยคุณไม่มีธุรกิจบนโลกออนไลน์ เท่ากับคุณไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ ซึ่งมันก็เริ่มเป็นจริงแล้วในยุคปัจจุบัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ คุณเรียนเสร็จหรือทำอะไรเสร็จก็แล้วแต่เนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยมาเริ่มสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ นะครับ อาจใหม่ๆอาจจะพูดคุยสนุกสนุกเฮฮาทำคอนเทนต์ตามที่คุณอยากทำก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าวันนี้คุณเริ่มออนไลน์เร็ว มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะครับ มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยนะครับ มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง ยิ่งเริ่มช้า ยิ่งเสียเปรียบนะครับ คือยกตัวอย่างนะครับ อย่างเมื่อก่อนนี้คนที่ทำ TikTok ช่วงแรกๆอ่ะก่อน TikTok จะบูมอะครับ แค่หมื่นวิวอ่ะได้คนตามแบบเยอะมากเลยนะครับ ทุกวันนี้หมื่นวิวคนตามเผลอๆจะไม่ถึงสิบคน ดังนั้นเนี่ย เริ่มเร็วคุณได้เปรียบนะครับ แล้วยิ่งคุณอายุน้อยเนี่ย ผมบอกเลยคุณเริ่มเร็วคุณได้เปรียบ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับห้าบทเรียนที่ผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากๆสำหรับ ตัวผมที่ถ้าอยากจะย้อนเวลากลับไปช่วงอายุเท่าคุณเนี่ย ผมก็อยากจะ ทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่ทำบางสิ่งนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็หากท่านใดนะครับที่สนใจอยากเริ่มทำออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็มีคอร์สสอนอยู่สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเราไว้ สวัสดีครับ